สวัสดีค่ะนักศึกษาอาจารย์ปูเป้นะคะ วันนี้ขอเชิญพบกับระบำใต้น้ำครั้งที่ 18 นะคะ วันนี้เรามาในรูปแบบใหม่ในวิดีโอแบบสั้นๆ กระชับนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปทบทวนท่า ระบำใต้น้ำประเภท free routine นะคะ ซึ่งเราเคยต่อกันไปแล้วเมื่อวันจันทร์นะ แต่ว่าวันนี้จะให้นักศึกษาไปแกะท่านะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ทำคลิปนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักศึกษาทำท่าตามอาจารย์นะคะ ในวันนี้นะมีทั้งท่าการกระโดดจริง การนอนแล้วก็ใช้ขาทำท่าต่างๆนะคะ รวมไปถึงกับมีตัวอย่างที่อาจารย์ได้ทำท่าดังกล่าวในน้ำด้วยนะคะ ให้นักศึกษาเห็นเป็นไอเดียเนาะแต่ว่าสิ่งที่นักศึกษาจะต้องส่งอาจารย์ในวันนี้ก็คือการส่งแบบเป็นคลิปบนบกนะคะ ส่งมาในลิงก์ของ Google Drive นะคะ ให้อาจารย์ได้ไม่เกินวันอาทิตย์นี้นะคะ ไปลองทำกันนะ เดี๋ยวตามมาดูคลิปตามนี้เลยค่ะ มาเลย
สวัสดีค่ะ นักศึกษาวันนี้นะคะ เรามาฝึก free routine กัน เพลงลาลิซ่า pose ข้างบนนะคะ 28 เสร็จแล้วกระโดดลงน้ำนะคะให้นักศึกษาทำ feature นี้เลยนะกระโดดลงมาเสร็จแล้ว เปิดตัวแรกในน้ำก็คือเป็นท่าไฮไลท์ให้นักศึกษาทำท่ามือนะคะ สามารถยกตัวหรือว่าจะยกขาก็ได้ เสร็จแล้วต่อด้วยท่าที่ต่อไปเป็นท่า exhibitor ขึ้นมา ม้วนมือนะคะสะบัดมือขวาซ้ายขวาซ้ายลาลิซา what my name what my name เสร็จแล้วนอนนะคะ เป็นท่าบัลเล่เล็กนะคะ ยกขึ้นมาเป็นท่า kip crane วาง ยกเครน วาง ยกไขว้ขาค้าง แล้วสะบัดนะคะนักศึกษาไปลองทำกันตามอาจารย์นะคะ แล้ววันนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งคลิปมานะคะ เอาเท่าที่ได้เนาะ ถ้าไม่อยากให้เห็นหน้าของตัวเองก็ใส่ฟีเจอร์ใน TikTok มาเลยเป็นหน้าตลกหัวส้มหัว banana ได้หมดเลยนะคะ
만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. What's my name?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  머리를 하얗게 비운 채
1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7พอ1 2 3หมุน5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7นอน1 2 3 4 5 6 7 ballet leg 1 2 3 4 5 6 7 kip 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ก็เห็นภาพกันชัดแล้วเนาะว่าท่าเป็นยังไง ก็ให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ไปทำตามที่อาจารย์ทำนะคะ ไม่ต้องคิดท่าอะไรใหม่เลยทำแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันใน TikTok เป็นฟีเจอร์น้ำสะท้อนนะคะ แล้วส่งให้อาจารย์ไม่เกินวันอาทิตย์นี้นะคะสำหรับครั้งต่อไปจะเรียนอะไรรอติดตาม